สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาตัดแต่งใบมะมะเขือ มะเขือเทศ มะเขือเปราะม่วง มะเขือเทศเชอรี่ อ่าแล้วก็มะเขือ คางกบเอ๊ะเปราะหรือคางกบเนี่ยตระกูลมะเขือ มะเขือพวงด้วย นะมองเนี่ยตระกูลมะเขือ นี่ มะเขือตโนดพัทลุงของน้องหนวดมาไม่ได้เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องดิโชสุอินนะจ๊ะ <laughs> ใครสนใจมันนอกมันแปลกๆไปที่ช่องดิโชสุอินใครสนใจฟิกหรือเดือฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมันบริเขาตาเที่ยงนครพนมได้เลย เอ่อคนที่ชอบปลูกมะเดื่อฝรั่ง คนที่ชอบปลูกหม่อน ตามไปนะจ๊ะได้ความรู้ด้วย ตามไปที่ช่องไหนก็แล้วแต่ที่เขามีประสบการณ์ในการปลูก ถึงแม้จะ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่มีประสบการณ์ในการปลูกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความรู้ทุกช่องทุกเกษตรทุกช่องทุกช่องทุกช่องที่เขามาหาเรา ตามไปเลยคนที่รักการปลูกจะได้ความรู้มากๆจริงๆทุกช่องให้ความรู้ช่องเล็กช่องใหญ่มีหมด มีความรู้ให้ให้เราได้ศึกษาหมดอย่างเนี้ย ถามว่าทำไมบางคนเขาไม่ตัด มะเขือใบมะเขือ บางคนตัด ใช่ไหม แล้วทำไมเราต้องตัด เพราะเราอยากจะให้ทุกคนเห็นว่า มะเขือเทศมันดก <laughs> เอาใบออกแล้วจริงๆแล้วหลายคนก็ก็จะบอกว่าถ้าตัดแล้วเนี่ยมันจะได้เอาไปเลี้ยงลูกใช่ไหมแล้วก็ทำให้โปร่งๆแล้วก็บางช่องก็ แนะนำให้ตัดตอนเช้าเพื่อที่จะให้แดดเนี่ยเขาได้ช่วยสมานแผลรักษาแผล แล้วก็ การตัดใบทำให้ต้นโปร่ง นี่ก็แล้วแต่ เราจะไปศึกษาช่องไหนข้อมูลไหนก็มันก็เห็นผลเหมือนกันบางช่องหลายช่องเขาก็ไม่ได้ตัดแต่งใบนะแต่มะเขือเทศเขาก็ดกเหมือนกัน ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามะเขือเทศเนี่ยต้องปลูกฤดู หนาว เขาชอบอากาศเย็น เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่เราปลูกนอกไม่ใช่ฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนอะไรเงี้ยมันดูแลยาก ป่วยง่าย ช่วงนั้นภูมิต้านทานอ่อนแอ เพราะฉะนั้น สองรอบแล้วที่ปลูกฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาวปลูกเพาะเมล็ดเนี่ยโรยๆไว้เนี่ยทุกอย่างที่เห็นคือโรยไว้ทั้งหมดเลยนั่นเนี่ย เอาเม็ดเม็ด ซื้อมาจากตลาดอะ เม็ดมะเขือเทศมาบี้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 โรยไป แล้วรดน้ำเช้าเย็น ของเราเป็นงานปลูกที่แบบง่ายๆนะ แบบสไตล์เราเลยนะ ปลูกแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องไปบ่มไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นอ่ะบี้บี้มาโรยเนี่ยลงกระถางเนี่ย ลงลงไปเดี๋ยวเขาก็งอก เราถึงบอกว่าให้เข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติของพืชผักต่างๆเขาต้องการขยายพันธุ์อยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาสมบูรณ์เดี๋ยวเขาจะงอกมาเอง ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นน่ะขออย่างเดียวดินต้องไม่เป็นกรดแล้วก็ไม่เป็นด่างจนเกินไป ดินสภาพแวดล้อมสภาพอากาศเหมาะที่จะ ให้เขางอกอ่ะ อุ้ยตายแล้ว ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าเธอกินเก่งไงเข้าใจป่ะ เธอกินเก่งไง เนี่ย เพราะฉะนั้น เธอกับเราก็จะอยู่ ร่วมกันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะติดเที่ยวบินพิเศษให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดนะเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงอ่ะกินนี่ก่อน นี่ <laughs> หอยทากช่วงนี้หน้าฝนเออไม่ใช่หน้าฝนนะมันฝนมาเร็วเกินนะนี่ ถ้าฝนตกหน่อยหอยทากออกมาแล้วหลายๆที่นะที่ปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยเจอปัญหานี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็จะมีอาหารให้หอยทากกินนะ กินแล้วเขาก็สิ้นชีวาไปเลย ก็แล้วแต่ใครจะทำยังไงก็ได้ หลายคนเอาไปหมักทำ ทำน้ำหมักหอยทากซึ่งได้ทั้งโปรตีนและอะไรรู้ไหมและแคลเซียมจากเปลือกหอยมันจะทำแคลเซียมเนี่ยเป็นอะไรที่ต้นไม้ต้องการเป็นธาตุรองของเขานะ จาก เอ็น พี เค นะธาตุหลักคือ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเขาจะเป็น ธาตุหลักของต้นไม้ที่ยังไงก็ต้องการ เอาละ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนอ่ะ หลงไปเลยอ่ะ พอเจออีหอยนี่หลงเลย ไม่รู้ว่าพูดถึงไหนไม่เป็นไร <laughs> ผีบ้า นี่ดูกระเจี๊ยบเห็นไหม เอาเมล็ดพันธุ์มาโรยโรยโรยไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็งอก เอามาโรยโรยเอาดินกลบเอาน้ำรด เมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงเขาจะงอกขึ้นมาเอง คือเราไม่ได้ทำอะไรส่วนมาก ใครๆก็รู้นะคนที่ตามช่องเราอะ โรยส่วนมากโรยทั้งนั้นพริกเพิกนี่โรยหมดนะถ้ามีเมล็ดพันธุ์โรย แล้วมะเขือเทศมะเขือพวกนี้สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำ ทิ่มๆหรือจะเอาไปแช่น้ำ รากก็จะงอกตัดกิ่งแล้วแช่น้ำก็ได้นะห้าวันไอ้เจ็ดวันประมาณเจ็ดวันนี่แหละ รากก็โผล่มาแล้ว เนี่ยพวกกิ่งมะเขือเนี่ยตัดปักชำแช่น้ำได้ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดแล้วก็ ปักชำ ตัดปักชำมาติดง่ายเหมือนมะเขือพวงมะเขือพวงนี่ติดง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น ตัดกิ่งทิ่ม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 เนี่ยดูกิ่งพวกเนี้ยเราเอามาจากต้นแม่เนี่ย ดูดิเห็นไหม มองเนี่ยมะเขือล้วนๆเลย ดู อุ้ยสวยงามฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่อันนี้อันนี้ที่ตัดตัดตัดกิ่งไปปักชำเห็นไหม ที่เราตัดกิ่งไปปักชำ ถ้าใครจำคลิปเราได้ แล้วตัดเอ่อผักชีลาวไปปักชำ โหระพาเอามาจิ้ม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 ไว้เอากิ่งตัดกิ่งตัดยอดมาเสียบเสียบไว้เนี่ยเดี๋ยวก็ติดนะ อันนี้ก็เหมือนกันดูดิ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ที่มันหลงหลงเม็ดมาแบบโรยๆแล้วก็สลัดสลัด อันนี้ที่โรยๆไว้หลายอย่างมากเลยนะ แต่ คือหม่องเนี้ยกระถางเนี้ยวงบ่อซีเมนต์อันเนี้ยเราอะ ใส่ไปอีกนะ เราหมัก น้ำหมักจากเศษอาหารไปอีกค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่า กรดค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเม็ดเมล็ดพันธุ์ที่โรยๆไว้หลายๆอย่างเนี่ยหลายๆชนิดเขาไม่งอก อันไหนที่งอกมาแสดงว่าแข็งแรงอ่ะ เนี่ยมองเนี่ย เป็นอะไรที่ยังเป็นกรดอยู่เยอะสังเกตได้จากที่ โรยเมล็ดพันธุ์ไว้หลายอย่างเลยแต่ยังไม่งอก แต่ที่งอกๆมานี่ถือว่าแข็งแรงนะจะบอกให้ทนกรดได้อะ ส่วนนี้เริ่มแล้วอันนี้ก็โรยไว้เยอะนี่พริก ที่โรยโรยไว้เริ่มเริ่มแล้วนะ พริกนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ยตายแล้วเสียงฮัดเชยฮัดเชยของป๊าป๊าเรา ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ยังไม่ออกมาเลย ยังไม่ออกมารดน้ำเอ๊ะรดแล้วเออใช่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วเราเราเคยบอกไปแล้วนะว่าให้เด็ดยอดของพริก เนี่ยให้เขาสูงๆอีกหน่อยแล้วก็เด็ดยอดเพื่อที่จะแตกเป็นพุ่มๆนะ เวลาเขาแตกเป็นพุ่มเขาจะมีติดดอกออกผลอีกเยอะแยะมากมายเลย อย่าโรยๆไว้ นี่ นี่ก็มะเขือเทศอยากให้อยากบอกให้ทุกคนว่า คือเราไม่ต้องไปทำอะไรเขามากนะ บี้บี้ซื้อมาจากตลาดบี้บี้เคยเห็นเปล่าคนที่แบบกินส้มตำ กินส้มตำอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็สาดไปตามโคนต้นไม้อ่ะ เห็นป่ะ ทั้งพริกทั้งไอ้นี่เลยส้มตำไอ้ทั้งพริกทั้งมะเขือเทศเลยงอกออกมาเนี่ย นั่นคือเขามีความสมบูรณ์เนี่ยพวกเมล็ดพันธุ์น่ะ เนี่ยอย่างพริกเนี่ย พริกพริกอาเฮียเราชอบกินมากเลยเห็นป่ะที่เราใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปเห็นไหม เดี๋ยว เนี่ย ใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปเนี่ยพริกเม็ดใหญ่พริกชี้น่าพริกชี้ฟ้าอาเฮียเราชอบกินมากเลย เห็นไหม เห็นป่ะ ที่ใช้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่รดราดไปอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็เอาพวก ผักขมๆอะไรมา ใส่ใส่เข้าไป ป้องกันแมลงหวี่ขาวได้ดีอะสังเกตดีไหมพริกไม่มีเพลี้ยนะ นะ ไม่มีเพลี้ย อืมใบเหลืองๆนี่อาจจะขาดโพแทสเซียม เดาเอาเป็นเรื่อยเปื่อยเพราะเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกผักแต่เราเป็นผู้มีประสบการณ์ในการปลูกผักปีนี้ปีที่สิบแล้วที่เราทำมาที่เราปลูกมาเนี่ย ไอ้ เราอยากจะบอกว่าการปลูกพืชผักสวนครัวมันไม่ได้ยาก โรยๆก็ขึ้นแต่ยากตรงที่เราต้องดูแลไม่ให้ศัตรูพืชมา มาทำลาย เพราะเราปลูกแบบปลอดสาร มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมด ร้องผิด
ไป ไปกินยาไป
ป๊าด อุ๊ยตายแล้ว ไปกินยานะยาหมดยาหมดอันนี้เจ็บยาหมดเลยแล้วป้าป้ายาหมดไม่เหลืออะไรเลย อาการเริ่มหนักขึ้นอีกแล้วได้ เล่นอยู่สองตายายเนี่ยไม่มีอะไร ชีวิตบั้นปลายชีวิตของอาเฮียเรา ก็มีความสุขไปตีกอล์ฟไปออกกำลังกายไปฟิตเนส ดูแลสุขภาพร่างกายกินอาหาร ที่มีประโยชน์ ควบคุมอาหาร แล้วก็กินผักปลอดสารพิษนี่เห็นไหม สุขภาพอาเฮียเราก็เลยดู แข็งแรงขึ้นถึงแม้จะมีตั้งสามโรค ความดันเบาหวานน้ำตาลเออความไขมัน แต่คุมได้หมดแล้ว อาเฮียเราเก่ง ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงกว่าเราอีก อุ้ยนู่นเห็นอะไรมะเรามีมดแดงเห็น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 เดี๋ยวก่อนเลี้ยงมดแดง เดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน อยู่ใส นี่ เรามีมดแดง เราจะ เก็บไว้กินไข่มดแดงโหเราชอบมากเลย แพงนะ กิโลละนะหลายร้อยอ่ะไข่มดแดงเนี่ย อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายสี่หก ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะเนี่ย เนี่ยมะนาวแป้นดอกพิเศษไหม เดี๋ยว พาดูน้องหนวดก่อน อุ้ย ติดดอกออกผลดีดีดีมะนาวเป็นดอกพิเศษเนี่ยเห็นไหม เยอะแยะมากมายเลยนี่ พอถึงเวลาแล้วเขาก็จะ สะสมอาหารแล้วก็ติดลูกติดดอกออกผลมาให้เรากินอยู่บ่อยๆ เนี่ย สาสาฮอร์โมนน้ำสดฮอร์โมนไข่ไปบ้างแต่ คือเขาเป็นพันธุ์แป้นดกพิเศษอยู่แล้วอ่ะ เขาก็จะติดลูกดี อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาตัดแต่งกิ่งนะเห็นป่ะ ดูเขาแบบถ้าต้นไหนโทรมๆนะบางทีเราก็ไม่ไม่ เราไม่เลี้ยงเขาไว้นะเราจะตัดแต่งกิ่งเลยนะ เราเป็นคนแบบนี้จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ากิ่งแบบโทรมๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดตัดทับเลย ตัดออกมาเนี่ยสักประมาณหนึ่งฟุตเลยแหละ แล้วให้เขาแตกใหม่ อืม พาดูเฉยๆวันนี้ไม่มีอะไร เวลาอัดคลิปทุกคน คนที่ทำช่องปลูกผักนะ ต้องอัดคลิป ทิ้งๆไว้ ยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูฝน ฝนตกบ่อยๆเราจะไม่มีคลิปลงนะ อัดคลิปแล้วเก็บไว้ใน ช่องไม่แสดงรายการ อัดทิ้งๆทิ้งๆไว้ ฤดูฝนเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า ฝนมันตกบ่อยๆอ่ะ ใช่ไหมเราจะอัดคลิปลำบากแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้อัดคลิปอะไรไว้ก็แล้วแต่ มันจะทำให้เรามีคลิปลงทุกวันเลย นะจ๊ะ ป๊าป๊าสวัสดียัง
สวัสดีไปแล้วไม่ไม่เหรอ
เออลืม <laughs> ลืม <laughs> ป๊าป๊ายืนยืนชมหน่อยดิยืนชมหน่อยดิเออให้ป๊าป๊ายืนชมหน่อยเมื่อกี้ป๊าป๊าไปกินอะไรมาชะอม <laughs> เมื่อกี้ป๊าป๊าไปเด็ดยอดชะอมมาเดินผ่านเราเนี่ยเราได้กลิ่นเลย ไปเด็ดยอดชะอมหน้าบ้านมากิน นะ ดู ป้าเรานี่ เดินชมสวนทุกวันทุกเช้า มีความสุขไปตามภาษาวัยเกษียณ ทุกคนที่กำลังจะเกษียณอยู่ตอนนี้นะกำลังใกล้เกษียณตอนนี้นะเราก็อยากจะให้หากิจกรรมที่ตัวเองถนัดตัวเองชอบนะ แต่อยากให้ปลูกผักด้วยเพราะมันจะเพลินมีความสุข จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะ หลายคนในชีวิตอาจจะไม่เคยปลูกผัก ใช่ป่ะก็ลองดู ปลูกแล้วมันมีความสุขดีนะ เริ่มต้นการปลูกผักใหม่ รับรองได้ชีวิตมันจะมีความสุขไปอีกแบบนึง ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บกวาดทุกอย่างที่เห็นเดี๋ยวบอกก่อนลืมบอกก็เนี่ยทุกอย่างที่เห็นตรงนี้นะ เนี่ยถ้าได้สามกิโลแล้วไปทำไอ้นี่เลยน้ำหมักจากเศษอาหารได้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เอามารวมๆกันเนี่ยเอาไปล้างให้ดีๆฝุ่นเฟินออกเนี่ยแล้วก็ใส่ถัง ถังถังน้ำเราก็ได้เนี่ยสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะเนี่ย แล้วก็คนๆใส่น้ำให้ท่วมคนๆไว้ปิดฝาแล้วคนเปิดฝาคนทุกวันเลยนะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนน่ะ หนึ่งเดือนเลย แล้วก็ค่อยเติม ค่อยเติมเศษอาหารลงไปนะทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะ แล้วค่อยเติมเศษอาหารลงไปบางคนอาจจะบอกสิบห้าวันแต่เราว่าประมาณหนึ่งเดือนน่ะสำหรับเราถึงจะดี หนึ่งเดือนน่ะกำลังดีเลยจุลินทรีย์เดินแข็งแรงเลยแล้วก็เติมเศษอาหารลงไปได้เลย ไปแล้วต้องเก็บกวาดเอาเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักของเรามี นี่เราจะใส่ถังถังถังหมักจากเศษอาหารก็ได้แต่เราจะทำปุ๋ยหมัก แค่นี้นะ